ลงไปซื่อ
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสายๆพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็พบพ่อก็อยู่ทงหน้าคือเก่าพี่น้องแต่ว่าทงหน้านี่ก็
ๆคุณหูแล้วก็คุณตา
บ่คุ้นบ่คุ้นตาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาอยู่ทงหน้าน้องแคทพี่น้องมามัดเขาซอยเพิ่นเพราะว่าฝนเพิ่นอยากฝนห้ามเขาเพิ่นเมื่อเช้านี่มันก็มาแล้ว
สบายดีพี่น้องมัดเขามามัดเขาซอยน้องเคสหน่อยเด้อพี่น้อง ลุยเองเลยมื้อนี้
คุยเอง
ยันฝนมา
ก็เลยมา
มื้อเช้านี่มันก็มาแล้ว
มาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ฮู้มันลงทีบมาแต่ไสแหละ ฝนลงทีบมาหรือว่าจังไดพี่น้อง
บ่ได้ลงที่ใด
พายุเข้าบ่
มาอยู่เขา
อย่าลืมด้วยพี่น้อง
พี่น้อง บ่าวดาวบ้านนานะเวลาหลายคนก็มีเม่นมาว่า บักดาวน่ะหาหลอกกินแต่ของฟรีเวลาเหตุเพิ่นก็ซอยได้พี่น้องแต่บ่ออกสื่อ
สไลด์ว่าอย่าออกซื้อดอก
บ่แม่นว่าสิมากินซื่อๆได้
คนเฮากินซื่อๆบ่เป็นเนาะพี่น้องเอ้ยมันก็ต้องได้เห็นนำแหละ มันบ่ง่ายปานนั้น
เวลากินก็กินพี่น้องเอ้ย
เป็นธรรมดาบ้านเฮานะพี่น้อง ซอยยังได้ก็ซอยกันไปแม่นบ่ ขอบใจที่ซอยเม่นซะ
ขอบใจที่ซอยเม่นบ่
เออแม่นขอบใจที่ซอยคอมเมนต์เด้อ บ่เป็นหยังดอกคอมเมนต์ได้ตามสบายก็คือบ่ได้นั่นแล้ว
บ่ได้ซีเรียส
บ่ได้ซีเรียสหยังแล้วล่ะอยากตามสบายคือแบบว่าอยากคอมเมนต์หยังก็เต็มเลยเอาแบบเบิดมือบ่ได้หยังคอมเมนต์อย่างเดียวก็ได้บ่เป็นหยังเพราะว่า
คุยกระจาย
แบบบ่ได้ใส่ใจหยังดอก เพราะว่าเฮาก็รับแต่เรื่องดีๆเพราะว่าเรื่องได้บ่ดีเฮาก็บ่นั่นปานใดดอก นั่นละ นี่ก็เดี๋ยวขอเวลามัดข่าวสักก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ตะไคร้ ตะไคร้อยู่ผู้คนเดียวเงาตะไคร้นะ แวบๆจะอยู่ใจทำไมดี
สบายดีอยู่บ่ที่นอก
อยู่ประเทศนอกผู้ โอเคพี่น้องเดี๋ยวมัดเข่าก็ตามติดตามเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆโอ้พี่น้องเข่าเขาเจ้ายังบ่ทันก็มีนะ เข่าหน้าน้องดำพี่น้อง แค่เข่าใช่ นี่มาเบิ่งเข่ายังพี่น้องมิดแหละๆนี่ นี่แหละนี่น้อง เข่ากำนี่ เบิ่งข้างหลัง ลมว่อยๆพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ไม่ได้ออกถ้าออกหน้าเลยแบบมาซอยเพิ่น แต่ฝนมาเพราะว่าลายมันลายเต๋อเป็น ตามทงพี่น้อง เกี่ยวเขาซองมือ เกือบแล้วทงหนึ่งพอได้ ยังอยู่หาให้
ถ้าแบบมันถ้าแบบมันกรุ๊ปเบิดนี่แล้ว
แล้วไปเลย แล้วพี่น้อง ต้องพูดกันระบาว ตะไคร้สี่คนหมัด คนหนึ่งน่ะแก่ พอน้องแท่นน่ะแก่ ใส่รถไทย
เด็กน้ำพี่น้องเอ้ย ยันคนมากจะเอาประกัน ต่อกันยันมันบ่เบิดไว้มัดมัดละสองเศษโลด
โหดเกิน ได้พี่น้อง
จริงๆมันน้อยแล้วมันเจ็บมือ สอดเอาใครเหน่
เกินไป พี่น้องพอกันเป็นระยะระยะไปเดี๋ยวมัดเขาซะก่อน ปูเลยพี่น้องรถ รถไถเพิ่นมาแก่อะไร ทางนี้ตะไคร้กำลังมัด โม่มัดเขาไว้เด้อตะไคร้นี่มันธรรมดาตัว สอนมวยในหน้ามัดเขานะคือมัดไว้แท้ สอนแน่ ฮะ บ่ ได้พี่น้องมามัดเขาซอยเพิ่น พายุมาโตข้ามเขาเพิ่น พยายามกินก็จังได้มากินนะเพิ่น มัดไปตะไคร้มัดไป เขาก็จะเป็นนักพี่น้องก็ย่อจนเซ่ ต้มกับขี้ต้มบ่เนี่ย มัดเข่าเนี่ยเอาอันอุ้มล่มเป็นอะไร เอาแบบรถปั่นเขาเจ้าจนโห
เยี่ยมเลย
จนแก่อย่างเป็นอะไร ต่อกระเซ็นน้อยอะไร
เลยสื่อน้องเขา
เป็นตาได้ต่อนะ ก่อนมัดเว้นที่เจ้าดอกมันมันนอกเกินไป มันเข่าดอกกุ้มขันยัง เอาเนี่ยน่าได้ดอก เดี๋ยวรถปั่นเขาจะเกี่ยวก็ได้
มันเห็ดหยัง
ตอนนี้ก็ยังควรนะก็ได้อยู่ที่ตอนนี้เนาะ รถปั่นเขาก็ปั่นพอได้อยู่ที่วะ
อืมบ่ได้ก็ ก็เมื่อเท่านั้นแหละ
ยอมตอนนั้นแล้ว
มาปั่นบ่ได้ก็ก็เมื่อ
ยอมบ่ ไปกลับสิ
อืม
แสดงว่าเจ้าสิได้พลาดแล้วเขาเรียกขนาดนั้น
ไว้
ฮะ
แค่นี้นั่นแหละ มีพลาดที่ยังนอ หาคันใหม่แล้วเว้ย
ว่ามัน คันใหม่เขาก็ปั่นบ่ได้
ว่า
<laughs>
คือสร้างว่าเนี่ย เฮ็ดมันง่ายกว่า
เวทมันบ่ใหญ่พันมันก็บ่นักเขานะก็ได้ เสียตอกซื่อๆเนาะ
เออ เสีย
ก็ยุ่นไปแล้วลมพัดปิ้วพี่น้องเอ้ยเลิกมัดเขาเพิ่นก็ได้ คักขนาด
ขอบคุณนะ เปิดลม
ไปจักเลาะไปจ้ะ
สองร้อยละ
โอ้
ร้อยที่สามสิเบิดเลย
เนี่ย อันนี้ก็เบิดอัน ยิบนี่ เงินมัดว่านี่ว่าซ่อนหาซ่อนหก
จักเหรอ
สามสอง ซ่อนหาซ่อนหกผมยังคือว่า
เออ
คือว่าให้แน่นอนแก
อันนี้นอกจากพอเจ้าของลูก สามร้อยนี่
แสดงว่าได้เลยหกสิบบาทละ
หมอจ้างคน มันละร้อยละห้าสิบเด้
ได้เลยร้อยร้อยห้าสิบละ
หมอไล่หักดอกค่าน้ำมันเท่านิดนึง ลบนะ
นั่นน่ะคนเขาพี่น้อง นี่ก็มัดไป
ลมตีมันเบิดเอา
ว่าแล้ว
ลมแง่อะไรวาย
แห้งอะไรพวกนั้น มัดอีกโคตรเลยนะ โอ้ยต่อยังกระกระรอกเลยนะ ใครจะบ่ให้เป็นเศษอันนั้นเลย
เขารู้จักบ่
ตักมัดหรือจักกมัด มันจะเป็นเป็นต่ออะไรเนี่ย ต่อมัด มัดเข้าให้ ย่อ จนลบเป็นอะไร แถวนี้พอแต่ต้นนี้แล้วก็โดนนี้ แล้วก็ลงไปเลย
อืม
แสดงกับเพิ่งก็แล้วที่
แล้ว แล้วยังเช่นเป็นชั่วโมงหนึ่งนะ
เออ ขันมัดขันหอยมัดคือเจ้าไว้ไว้คือเจ้าน่ะปั้นนี่แล้วแล้ว
อืม เอาไปว่าอย่างเงี้ย ที่ไปมัดเขาให้อาจารย์นะตะกี้ ฮะ ที่ได้ห้องไปมัดเขาให้อาจารย์ ให้เขาเรียนมาตรง อาจารย์บอกให้ไปเกี่ยวเขาเนาะ เพิ่นน่ะหันจะไปมัดเขา
เจ้าน่ะมัดเร็วแล้วกันเลย เพิ่นให้มัดเข่าให้ซ้ำ
น้ำกันท่านแหละท่านเพิ่นไปแหละ อยู่ลงมันดงมันเป็นอย่างหนึ่งนะ
มัดตั้งเทิงแล้วเลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้ แล้วเบิดละ มาต่อทางหลุม โอ้ผักกะแยงงามอ่ะดิ
เขาก็บ่งามพี่น้องเอ้ย
หนักอยู่นะ
นักแล้วมันบ่
ฮะ
นักแล้วมันบ่แหง
หนักมันบ่แห้ง
อืมบ่แม่นว่านักเขาได้
ยุ่นถิ่มอุ้ย <laughs> ยุ่นถิ่มอุ้ยไป
นั่นเลยตัวน่ะ
<laughs> มัดเข่าพี่น้องเอ้ยโอ้ย
เอาเอายังมานอน
น่าเบิ่งดูพี่น้อง มันฮอดบ่นะซับนี่นะนี่มันฮอดมันบ่ก้มบ่เก้มมันตายหมดเลย
เขาติดผ้า คันโตมันบ่ตายเนี่ยมันออกตัวยาวๆเด้
ตัวสูงกว่าหมู่นะ
เออ เขาดำได้บ่ตายอ่ะ ง่ายนะ
เดี๋ยวพี่น้องมัน เกี่ยวเฮิงมาได้คือบ่แห้ง
เรียกว่าเนี่ย
เออเกี่ยวแล้วก็ เอาไปเลย คึมเบิดมือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ คึมเบิดมือเลย เดี๋ยวน้องมัดเขาซะก่อน นั่งพักผ่อนพี่น้องเอ้ยลม เย็นขนาดนี้
นี่เลยพี่น้องเอ้ย
มามัดเขาเลยโอ้มีแดดมาดิ
เนี่ย
ลมมารีรอเลย
โอ้ว่าเราได้ยังมาก
แล้ว ได้ช่างบุ
สิ
ได้แนวกิน
เนี่ย
ได้ยังได้แนวกิน แล้ว
น้ำส้วมเอ้ยบ่แม่นน้ำส้ม
น้ำซั่ว นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา
เอาเฮ็ด
ต้องไปคือหยัง
เรียบร้อย
พาถึงเย็น
น้ำส้ม พลุงมาเลย
ของดีแต่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กินแล้วคึกแล้วคัก
โย่บ่ได้ก็ซ้ำเมื่อยว่าซะ มาสร้างว่า
พี่น้องเอ้ยมัดเขาบ่แดดก็พากันเศร้าเมื่อย
โพดโพอะไร
ตะไคร่ป่าเศร้าก็เศร้าเลย
โย่ บ้านผมมัดแต่ผมลงมาผมหันเช้าเมื่อยกับโพดดอก
ตะไคร่แห่งเบิดสองสามร้อยเฮาเบิดอยู่ประมาณ
เอาไปสามร้อยแล้วเฮา
ห้าสิบเบิดอยู่ประมาณ
ของหมออีก
เจ็ดสิบ
ของหมออีกยังเดือว่ากินร้านนะครับมัดจนเบิดอีก
โอ้โหเบิดอยู่ประมาณแปดสิบ
ไหน ร้อยที่สองได้ของข่อยน่ะ
เราที่สองท่านครึ่งครับ
พอเฮามานำหลังเบิดประมาณแปดสิบ แปดสิบหรือ ประมาณแปดสิบโอ้ย ได้ยังได้ดำซั่วมากิน
อืม
โอ้ย
เห็นตาข้างแน่เด้อ
ใส่
เออ
ดำซั่วไม่ได้
อืม
แล้วพี่น้องเดี๋ยวจังน้อยก็จะไปมัด ต่ออีก
เรื่องยาวต่อ
ยาวต่อ
มันแล้วเราไม่เห็นกิน
เอาเป็ดผูนะ
โอ้เพื่อแล้วมันก็สองโมงเพื่อแล้ว สามโมงเพื่อแล้วเพื่อแล้ว
น้องมัดแล้วจะเมื่อเห็ดกินอยากกินเขา
สามโมงพี่น้องเลย
กินข้าวแรงไปเลย
อะไร โอเคพี่น้องเอ้ยยาวต่อกันเด้อ ขอปิดคลิปไว้สำนี้แหละไว้พอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมัดเขาต่อกันพูนธรรมดาพูนมัดเขาเนาะ
คนสามพี่น้อง
<laughs>
กินมาจากมือเพราะ
มัดเขารุ่นใหม่
การเตะ
ไปละขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮง ถือเลข หกโตเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามากดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้น้ำพอ ไปละ อัดเขาก่อนกับตะไคร่
นี่ พี่โจ๊ก
โอ้เราเห็ดเป็น